หงส์ทองคำ เรื่องครั้นที่โพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง พราหมณ์ท่านนี้มีภรรยาและลูกสาวทั้งหมด3คน ภายหลังที่พราหมณ์เสียชีวิตเขาได้ไปเกิดใหม่เป็นหงส์ที่มีสีทองและสามารถระลึกชาติได้ การเสียชีวิตของเขาทำให้ภรรยาและลูกสาวตกต่ำเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่มีเงิน พราหมณ์เห็นเช่นนั้นจึงเกิดความสงสาร เขาบินไปยังที่บ้านของเขาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และสลัดขนทองของตนเองให้กับลูกและภรรยา เขาทำอยู่หลายครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ภรรยาและลูกของเขาร่ำรวยขึ้น วันหนึ่งภรรยาของเขาบอกกับลูกสาวว่า เขาต้องการจับหงส์ทองนี้ถอนขนเพราะว่าอยากได้เงินจำนวนมาก แต่ลูกสาวไม่เห็นด้วย แต่ภรรยาก็ทำ แต่เมื่อนางจับถอนขนจนหมด ขนพวกนั้นกลับกลายเป็นขนธรรมดา เพราะว่านางได้ขนไปด้วยความไม่สมัครใจของหงส์ เมื่อเป็นเช่นนั้นหงส์ทองจึงงอกขนใหม่ขึ้นอีกครั้งและบินหนีไป และไม่กลับมาหาลูกและภรรยาอีกเลยเรื่องนี้ให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย